สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูนะครับสอนวิชาคณิตศาสตร์ป.3 วันนี้จะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ เขาบอกว่า เขียนคำตอบในช่องว่าง แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้ก็คือการหาจำนวนที่หายไปนะครับ ในชุดจำนวนหลายๆ ตัวเรียงๆ กันนะครับ หาตัวที่มันหายไปนะครับ โดยให้มันสมเหตุสมผลนะครับ ก็ตัวอย่างก็กำหนดมานะครับว่า 420 จำนวนแรก จำนวนที่ 2 ก็ 400 จำนวนต่อมาก็ 380 แล้วหลังจาก 380 นี้จะเป็นจำนวนอะไร จำนวนนี้เสร็จก็ต่อมาก็จะเป็น 340 ก็จะเป็น 320 นะครับ เขาให้เราดูว่ามันมีความห่างกันเท่าไหร่ มันดูแล้วก็สรุปว่ามันลดลงหรือมันเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่เราดูตัวนี้ใช่ไหม ตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่า 420 เนี่ย มันลดลง 20 มันก็เหลือ 400 อันนี้ก็ลดลง 20 เหลือ 380 ลดลง 20 อันนี้จะเหลือเท่าไหร่ มันจะลดลงทีละ 20 20 ไปเรื่อยๆ แสดงว่าจาก 380 ลดลง 20 ทำยังไงถึงจะได้ตัวนี้ ก็เอา 380 ลบ 20 ถ้านักเรียนมองไม่เห็นภาพเราก็ลองลบดู 380 ลบ 20 0 ลบ 0 ได้ 0 8 ลบ 2 ได้ 6 3 ไม่มีตัวลบชักลงมานะ เราก็จะได้จำนวนตัวนี้เป็น 360 ก็ใส่ตรงนี้ลงไป แล้วเราก็มาดูว่าไอ้ 360 เนี่ย มันลดลง 20 ได้ 340 จริงไหม ก็ 360 เอาออก 20 ก็จะเหลือ 340 ก็แสดงว่าตัวเลขพวกนี้เรียงเรียงกันมาเนี่ย มันสมเหตุสมผลนะครับ โดยที่เราก็ตอบเขาได้เลยว่า รูปแบบจำนวนนะครับ รูปแบบจำนวนนะครับ เป็นรูปแบบของจำนวนที่ลดลงนะครับ ลดลงทีละเท่าไหร่ ทีละ 20 จำนวนที่มันหายไปมันก็จะเป็น 360 นะฮะ นี่นะครับ ทีนี้คุณครูก็จะพาทำข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 เราก็มาดูก่อนว่ามีตัวเลขให้เราดูกี่ตัว 1 2 3 4 5 ซึ่งตัวนี้ที่มันหายไปเนี่ยมันจะเป็นอะไร การที่เราจะดูตัวที่มันหายไปเราก็ต้องมาเริ่มดูตัวแรกก่อน 245 แล้วมาเป็น 260 มันเพิ่มขึ้นหรือลดลง ให้ตอบให้ได้ก่อน มันเพิ่มขึ้นนะครับ มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนี้คุณครูจะใช้แทนคำว่าตัวบวกนะครับ มันคือมันเพิ่มขึ้น 45 จะเพิ่มมา 245 จะเพิ่มมา 260 นี้ จะรู้ได้ยังไง มันเพิ่มมา 15 นะครับ มันเพิ่มมา 15 นะครับ นี่ การเพิ่มมา 15 ตัวนี้มันก็จะต้องเพิ่มมา 15 เหมือนกัน ทุกระหว่างช่องเนี่ย ระหว่างจำนวนเนี่ย เพิ่มมา 15 เพิ่มมา 15 เพิ่มมา 15 นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพิ่มมา 15 แต่เขาไม่ได้อยากรู้ตัวไหน เขาอยากรู้แค่ตัวนี้ ไอ้ 260 นี่มันเพิ่มมา 15 แล้วตัวนี้จะเป็นเท่าไหร่ก็ 260 บวกกับ 15 นี่ไง ครูทำเครื่องหมายให้ดูอย่างดีเลย ก็จะเป็น 275 ก็จะรู้นะครับว่ารูปแบบของจำนวนที่มันเรียงๆกันนี้เป็นรูปแบบของการเพิ่มขึ้นหรือลดลง คือการเพิ่มขึ้นก็เขียนว่าเพิ่มขึ้น จะเป็นชอช้างซะงั้น เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ ก็นี่ไงมันบวก 15 ก็เพิ่มขึ้น 15 ไงครับ และไอ้ช่องที่หายไปคือ เห็นไหมจำนวนที่หายไปคือ 275 นะครับ นี่พาทำมาหนึ่งข้อนะครับ ส่วนตัวนี้ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นักเรียนทำเองนะ ไอ้ข้อ 2 นี่เราก็ลองมาดูคร่าวๆ ครูจะไม่เขียนให้นะตัวนี้นะ 618 มาเป็น 658 นะครับ มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงอ่ะ มันเพิ่มขึ้นมาหรือลดลง มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลย ก็ใส่เครื่องหมายบวกตรงกลางๆนี้ แล้วก็เอาตัวนี้มาหาว่ามันห่างกันเท่าไหร่นะครับ หาว่ามันห่างกันเท่าไหร่ ก็จะบวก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 ไป แล้วก็จะรู้ พอรู้แล้วว่ามันเป็นรูปแบบจำนวนที่อะไร ก็เพิ่มขึ้น ทีละเท่าไหร่ ก็ไปทำไป แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็มาหาจำนวนที่มันหายไปเอาก็ลองทำดูนะครับเด็กๆ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ